สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ News and Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีทุกช่องทางนะครับที่สามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางจานดาวเทียมทุกระบบนะครับถ้าเป็นจาน แบนของ พี เอส ไอ ก็ช่อง หนึ่งหกศูนย์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะสามารถปรับไปช่องที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้แล้วก็รวมถึงผู้ที่ชมผ่านทางเคเบิลทีวีด้วยนะครับสวัสดีทักทายพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยครับที่รับชมผ่านทางโฮมเคเบิลทีวีแล้วก็เครือข่ายของโฮมเคเบิลทีวีนะครับโดยท่านรองประธานสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนะครับคุณวิโรจน์พิพัฒน์ชัยสิรินะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยกันตั้งคำถามพูดคุยกับเราครับวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเกาะติดกระแสสถานการณ์การเมืองว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ถึง สาม หรือจะส่งเป็นข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ สี่ แปด สาม แปด สาม แปด แปด ในช่วงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเราติดตามเรื่องราวหลายกระแสหลายประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะในประเด็นของการเมืองที่แลดูมีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แน่นอนฮะแขกรับเชิญสองท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเมืองด้วยแล้วก็ในส่วนของการติดตามข่าวสารกับตำแหน่งบกข่าวอปทนิวและก็ผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับท่านแรกครับก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับก็ท่านแรกครับเป็นผู้ที่สร้างปรากฏการณ์เรื่องราวของการเมืองนะฮะเป็นอดีตสสหนุ่มนะฮะที่โดดเด่นมากถือว่าเป็นดาวสภาเลยในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับอดีตสสสี่สมัยจังหวัดสุโขทัยนะครับหัวหน้าพรรคไทยเป็นไทยแล้วก็ปัจจุบันก็คือประธานที่ปรึกษาพรรค คนขอปลดหนี้ครับท่านกุศลหมีเทศศรีอานวงศาครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับ เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการการเขียนข่าวนะครับผู้สื่อข่าวที่อยู่ในวงการสื่อข่าวสื่อสารมานานนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของเหตุบ้านการเมืองนั้นก็ติดตามอย่างกระชั้นชิดเลยนะฮะปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์อปทนิวนะครับแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสที่มีประสบการณ์ในเรื่องของวิเคราะห์เหตุบ้านการเมืองครับคุณภาณุวัฒน์ หาญสมบูรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันวันนี้เราจะตามต่อเรื่องของเหตุบ้านการเมืองครับโดยเฉพาะประเด็นของข่าวซึ่งตัวคุณภาณุวัฒน์เองเนี่ยก็เกาะติดทุกๆด้านนะฮะในเรื่องของการเมืองนะครับก็ขออนุญาตมาที่ท่านกุศลมีเทศสักนิดหนึ่งฮะ สถานการณ์การเมืองณตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมท่านเห็น มิติของการเคลื่อนไหวและหลายภาคส่วนฮะเดี๋ยวนี้ก็มีการไปทำความเข้าใจนอกสภากันเยอะสร้างความเข้าใจหลายๆด้านนะฮะตัวท่านเองเนี่ยท่านมองในเรื่องของ เรื่องราวของการเมืองบ้านเราในตอนนี้สถานการณ์การเมืองของเราเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์แบบไหนครับ
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับขอสวัสดีพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับที่ได้รับชมรับฟังได้พี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วโลก
ครับ
ผมเคยพูดออกอากาศกับคุณรัชฏะไปหลายครั้งนะครับครั้งสุดท้ายนี่ผมพูด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้ห้าสิบสี่ไอ้ห้าสิบสี่ขออภัยครับ ผมพูดได้ชัดเจนครับว่าให้สังเกตดูบ้านเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงขึ้นให้สังเกตว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมและเหตุที่จะเกิดขึ้นคือรัฐธรรมนูญนะครับจะเป็นชนวนโดยเฉพาะมาตรา สองเก้าหนึ่ง หรือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของกฎหมายอาญานะครับตรงนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนว่าวันนี้เนี่ย สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ไปถึงจุดจุดที่เรียกว่าผมบอกแล้วว่าปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เนี่ยเป็นช่วงชำระล้างนะครับและปีนี้เป็นปีสุดท้ายฉะนั้นเหตุการณ์วันที่ สิบสามเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ สิบสามเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะครับเพื่อนำไปสู่จุดที่ผมบอกว่าจะเป็นการล้างนะครับล้าง ตัวแทนของฝ่ายพญามารที่ผมบอกจะเข้าสู่ยุคพญาธรรมหรือยุคพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ซึ่งมาในนามพระศรีอานธรรมิกราช ผมยืนยันชัดเจนครับว่าบ้านเมืองจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงแล้วก็อย่างที่ผมพูดนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ กฎแห่งกรรมที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะมาเป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นรัฐบาล
ครับอืม
ผมบอกว่าถ้าการกฎแห่งกรรมไม่มีจริงครับ
ครับ
ผมพูดจำได้ไหมครับ
ครับ
วันนี้ยืนยันครับว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคมไอ้วันที่ สิบสาม
กรกฎาค
วันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยครับ
มอีกอีกสองวันเนี่ยนะฮะ
อีกสองวันเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง
ฮะ ครับ
ดูไปนะครับนี่คือผมพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ ครับครับนะฮะนั่นคือภาพรวมนะฮะที่ท่านกุศลได้กรุณามองภาพรวมนะครับแปดสิบปีฮะคุณภาณุวัฒน์ครับแปดสิบปีความเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญฮะที่แลดูว่าจะมีฉบับที่สิบเก้าหรือไม่ฮะที่กำลังถกเถียงกันอยู่นะฮะเราใช้มาสิบแปดฉบับแล้วนะฮะณวันนี้หลายภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นฝั่งเพื่อไทยฝั่งประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านฝ่ายฝ่ายรัฐบาลก็ตามทีนะเห็นเห็นมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของแนวความคิดรวมทั้ง แนวทางที่จะช่วยกันขับเคลื่อนไปสู่มิติของความเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าพูดถึง แปดสิบ ปี
ครับ
เอ่อ คงต้องต้องย้อนไปที่เรื่องของประวัติศาสตร์การการเมือง
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เป็นผมคงไม่ไม่ทำนายอะไร
ครับ
นะครับร่องรอยของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันก็ไปอ่านดูได้แล้วมันก็เห็นอยู่ชัดเจน
อืม
นะครับ จาก สองสี่เจ็ดห้า
ครับ
นะครับ ต่อเนื่องมาถึง สองสี่เก้าศูนย์
ครับ
นะครับแล้วหลังจาก สองสี่เก้าศูนย์ มาเนี่ยก็จะมีการปฏิวัติรัฐประหารมาเรื่อยนะครับรวมความก็อย่างที่คุณรัชฏะบอกว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญมาถึง สิบแปด ฉบับ
ครับ
นะครับเมื่อกี้พูดถึง สิบเก้า อะไรไปแล้ว
ครับ
อ่าก็นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า หรือที่บางคนเขาพูดชัดๆก็คือว่าแปดสิบปีที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่มีประชาธิปไตย
อืม
นะฮะ หรือถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์อีกทีเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
นะ ก็จะอยู่ได้ไม่ไม่ไม่กี่ปี
อืมไม่ครบเทอม
นะฮะ ไม่อ่าเนี่ยเสร็จแล้วก็พอมีเลือกตั้งเสร็จก็จะมีปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
พอมีเลือกตั้งอ่าพอไประยะหนึ่งห้าปีสิบปีก็เปลี่ยนแปลงมาสู่การเลือกตั้งพอเลือกตั้งไปอีก
ครับ อืม
สี่ห้า ปีปฏิวัติอีก
ครับ
นะฮะรัฐธรรมนูญเราถึงมีถึงถึงสิบแปดฉบับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าแปดสิบปีประชาธิปไตยของไทยมันไปถึงไหน
อืม
นะผมว่ามันก็ยังไม่ได้เดินหน้าไปไหนเลย
ก็ยังย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า
ครับ
ครับ
มันก็ไปไปได้บ้างนะครับไปได้บ้างเล็กน้อย
ครับ
ในการที่กล่าวถึงที่ที่ยอมรับคือการกล่าวถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
นะครับเราก็พูดกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ผมก็ว่ามันก็ได้มา มาบ้างเล็กน้อยนะครับ
อืม ครับก็คือดีขึ้นจากเดิมนะฮะแต่ฟังดูแล้วเนี่ยทุกๆที่มีการฉบับที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
น้ำหนักไปทางในเรื่องของการทำรัฐประหาร เสียมากนะนั่นหมายถึงว่าท้ายสุดเนี่ยเราจะต้องเข้าไปโหมดของของการปรับขบวนในเรื่องของการหาแนวทางที่จะเพื่อที่จะส่งต่อให้กับสู่โหมดของการเลือกตั้งหรือเปล่าฮะหมายถึงว่าอาจจะต้องมีองค์ องค์กรหน่วยหนึ่งนะที่จะต้องเข้ามานะเพื่อที่จะปรับขบวนท่าต่างๆและเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เอ่อ หมายถึงไงจะมีต้องมีหน่วยงานหรือมีองค์กรอะไร
คือคือหมายถึงหมายถึงว่าโหมดตรงนี้ก็พูดกันตรงๆก็คือเราเห็นดูว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ตามทีเนี่ย
ครับ
ที่พูดกันง่ายก็คือมีรัฐประหารนั่นแหละฮะก็คือผู้นำทหารก็ออกมานะฮะมาจัดระเบียบมาเพิ่มเติมแล้วเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างนั้นหรือเปล่า
เอ่อผมว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
มันต้องย้อนกลับไปถามว่าคุณทำรัฐประหารทำไมปฏิวัติรัฐประหารทำไม
อืม ครับ
นะเราต้องยอมรับความจริงว่าแต่เดิมมาทีเนี่ยประเทศไทยเราก็ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
ครับสมุนยาสิทธิราชครับ
นะครับ ครับ นะฮะแล้วก็แต่ก่อนนี้ก็ บุคคลผู้มีอำนาจจริงๆในการบริหารบ้านเมืองก็จะตกอยู่กับผมใช้คำว่าขุนนางดีกว่า
อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับซึ่งทุกๆประเทศก็ก็ดำเนินมาแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะ พอเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยแน่นอนนะครับอำนาจที่สูญเสียไปกับอำนาจใหม่ที่เข้ามาก็ต้องมีการยื้อยุด
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของทั้งอำนาจเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรต่างๆนะฮะ
อืม
ตรงนี้ก็มีการยื้อยุดกัน
เราพูดเสมอครับว่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิวัติรัฐประหารที่เกิดขึ้นก็คือการดึงอำนาจกลับเข้าไปสู่
ครับ อื
นะครับ
ม
ไม่ใช่ว่าปฏิวัติรัฐประหารแล้วจะนำประชาธิปไตยมาสู่นะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่มันจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมว่าโลกเนี่ยสังคมโลกมันเปลี่ยนไง
ครับ
นะครับนานาประเทศเนี่ยก็เปลี่ยนไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็อยู่ในสังคมโลก
อืม
นะครับก็จำเป็นเพราะว่าหน่วยงานก็ต้องมีการติดต่อ
ครับ
กับต่างประเทศการยอมรับต่างๆเป็นมันเป็นเหตุผลที่ว่าพอไปถึงระยะหนึ่งเนี่ย
งั้นเอ่อ ครับ ครับ
จำเป็นต้องให้มีการเลือกตั้งเพื่อให้ทำให้ประเทศเนี่ยดูว่าเป็นประชาธิปไตย
อืม ประชาธิปไตย
นะครับ
ก็คุณภาณุวัฒน์กันบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยการจะมาทำรัฐประหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะจะต้องดูกระแสโลกนะฮะว่ากระแสโลกนั้นมีมีกรอบนะฮะมีแนวทางแล้วก็มีอิทธิพลต่อต่อการที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเป็นสากล
ครับเพราะฉะนั้นผมเลยย้อนกลับมานิดนึงก็คือการบริหารไม่ใช่มีองค์กรมาจัดให้เป็นประชาธิปไตย
นั่นด้วยนะครับ ครับ
นะตามความคิดของผม
ครับ
นะครับแต่ผมว่ามันถูก ถูกดำเนินให้ต้องเป็นไปตรงนั้นเพราะว่าไม่สามารถจะไปคัดง้างได้มากกว่า
จริงๆผมผมพยายามที่จะเลี่ยงคำว่าทหารนะฮะเป็น <laughs> ก็เลยโอเคขอบพระคุณนะคุณภาณุวัฒน์ หาญสมบูรณ์ครับบก.อาวุโสนะฮะหนังสือพิมพ์อปทนิวครับมาที่ท่านกุศลหมีเทศนะในฐานะที่เป็นผู้ที่คร่ำหวอดนะฮะในวงการเมืองนะฮะเป็นนักการเมืองด้วยนะแล้วก็โดดเด่นเคยเป็นดาวสภาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็สร้างมิติหลายมิติของการเมืองโดยเฉพาะภาคใต้เป็นพื้นที่เจาะยากนะฮะก็สามารถเจาะได้ถึงสี่ สี่ สี่ท่านสี่เบอร์นะฮะในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างมากนะฮะแล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันจนถึงทุกวันนี้ณวันนี้หลายประเด็นการเมืองที่เป็นประเด็นร้อนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็น
ครับ คนขอปลดนี้
ของการที่จะยกร่างนะครับแล้วก็ตั้งแต่วาระหนึ่งวาระสองและตอนนี้ก็ตกไปตกไปก็คือว่ามีการถอดถอนก่อนนะฮะว่าให้ระงับหรือชะลอวาระสามที่จะเข้าสู่สภานะครับนะครับอันนี้เนี่ยเรามองภาพรวมของการขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนของแนวทางประชาธิปไตยที่แลดูว่าหลายคนบอกว่ามันต้องมีการแก้แก้บางส่วนหรือแก้ได้แก้ไม่ได้ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้แก้เลยนะฮะเรายังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ยกร่างอะไรเลยนะเกิดอะไรขึ้นครับกับการเมืองไทยที่แลดูว่าไม่ค่อยจะ เห็นพ้องในเรื่องของวิธีการที่จะหยิบวิธีการต่างๆมาหาแนวทางกันครับ
ผมกราบเรียนนะครับผมเคยพูดอยู่เสมอคนพูดกับคุณหรือพูดกับคนทั้งแผ่นดินว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ครับ
ห้าสิบ นี่นะครับเป็นรัฐธรรมนูญของพระศรีอริยเมตไตรเอาไว้สำหรับล้างโดยเฉพาะใครก็ตามที่แตะต้องแก้ทั้งฉบับ
ครับ อืม ครับ
ที่แก้ละไอ้ สาระสำคัญน่ะแก้ไม่ได้เพราะล็อกไว้ถ้าคุณแก้คุณจะถูก
ครับ
ลงโทษ
ครับ
ให้เกิดวิบัติเนี่ยครับเดี๋ยวมันก็จะฆ่ากันนะครับผมบอกแล้วไงครับว่าจะจะล้างจะเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ ครับ
ผมขออนุญาตนะครับว่าการเมืองเนี่ยทั้งโลกเนี่ยในขณะนี้เนี่ย ทุกประเทศนะครับประชาธิปไตยผมพูดอยู่เสมอครับประชาธิปไตยเสรีเนี่ยวันนี้เป็นเครื่องมือของฝ่ายมาร
อืม
ที่ใช้เอามาเอาเปรียบคนทั้งโลก
ครับ
นะครับเพราะว่าผมก็คงไม่พูดรายละเอียดมากกว่านี้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขากำลังชำระล้างสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเบียก็ดีตุนิเซียก็ดีหรืออียิปต์ก็ดีหรือขณะนี้ ซีเรียนะครับประเทศใดก็ตามที่มีผู้นำที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย เขาก็ลุกขึ้นมาขับไล่ลุกขึ้นมาทำลายฉันใดก็ฉันนั้นครับแม้แต่ประเทศไทยครับ
ครับ
เป็นประเทศหลักที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นนะครับฉะนั้นประเทศไทยต้องถูกชำระล้างก่อนฉะนั้นก็นับตั้งแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปแล้วครับจะถูกชำระล้างแล้วก็สุดท้ายก็ผมก็พูดยืนยันครับว่าสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเมืองหลวง
ครับ
นะครับแล้วการชำระล้างมันก็ไม่ต่างจากกรุงศรีอยุธยาครับพม่ามาเผาครับ <coughs> แต่คราวนี้เนี่ยเขาจะล้างโดยการให้ลบกันให้ฆ่ากันแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะภัยพิบัติเอาน้ำมาท่วมกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
ผมพูดอยู่เสมอว่านี่คือ
แล้วถ้าเราจะแก้เราจะแก้เราหาวิธีแก้โดยการเข้ามาคุยกันแล้วก็หาประเด็นถกเถียงกันอย่างที่เขาเคยมีกันนะฮะแต่ณวันนี้มันไม่สามารถที่ขยับอะไรได้เลยนะฮะ
เป็นไปไม่ได้ครับเขาล็อกไปแล้วครับเพราะอะไรก็บอกแล้วไงก็ว่าลิงบักลิงซิงกันครับคือหมายความว่าเอาฝ่ายเหลืองกับฝ่ายแดงเนี่ยชำระล้างกันให้ให้ให้แฉกันว่าคุณคุณไม่ดียังไง
ล็อกเลยนะฮะ ครับ อืม
คุณฝ่ายนู้นคุณฝ่ายฝ่ายแดงไม่ดียังไงฝ่ายเหลืองไม่ดียังไงแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายก็ต่างคนก็ไม่ยอมกัน
อืม ครับ
แล้วก็ให้ให้ฆ่ากันกันแล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาชำระล้างก็ผมบอก
วันนี้การเมืองไทยยังยังไม่นิ่งคือยังยังจะต้องมีความ
นิ่งไม่ได้หรอกต้องล้างทิ้งต้องให้ตายทั้งคู่ก่อน
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ
ล้างทิ้งเอาเรื่องจริงครับดูไปดูไปครับ
ครับครับคือจะต้องมีความเข้มข้นมากกว่านี้
ก็ต้องบอกว่าเหมือนกรุงศรีอยุธยา
และหลายประเด็นที่แลดูว่าเป็นประเด็นร้อนเพิ่มเติม
เหมือนกรุงศรีอยุธยาครับจะต้องเปลี่ยนเมืองหลวงฆ่ากันตาย จนไม่เหลือนะครับ
ครับครับนะฮะ
ก็ดูไป
ก็ดูไปนะฮะ
มีนานี่แหละนะครับ
ครับผมนะฮะขอบพระคุณนะฮะท่านกุศลหมีเทศศรีอานวงศาเดี๋ยว
เพราะเพราะอะไรเพราะผมเตือนแล้วผมบอกแล้วว่าให้รีบเอาผู้มีศีลมีธรรมขึ้นมาปกครองเอานักการเมืองที่มีศีลมีธรรม
ครับ ครับ
วันนี้ศีลห้ามันไม่มีกัน
อืม
ฉะนั้นท่านก็ต้องล้างทิ้งเพื่อเปลี่ยนเข้าสู่ยุคพยาธรรมหรือยุคพยาธรรมิกราชนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าสมเด็จโตท่านบอกไว้เรียบร้อยแล้วจะเปลี่ยนยุคครับ
ขอบพระคุณนะ ครับขอบพระคุณนะครับผมการเปลี่ยนยุคจะเปลี่ยนไปได้ถึงขั้นนั้นหรือไม่อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับกับ News and Talk ครับสักครู่เดียวครับ